เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Camry อดีตรถหรูชมผู้นำ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ อุปกรณ์ออปชั่นต่างๆ ใช้ได้ครบ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบเพียบครับ เป็นตัวท็อปด้วย 2.4 ไมล์3สีม่านหลังไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้าครับ สวยๆหรูๆในราคาเพียง 78,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาหลักหมื่นก็หรูได้ รถสภาพยังดี สีสันเงางามรอบคัน ภายในยังสะอาด เบาะหนังเกียร์ออโต้ แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วยครับ เบาะปรับไฟฟ้า เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เป็นรถบ้านนะครับ ไม่เคยแก๊ส ขับดี ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บาน ไฟที่ประตูยังติดครบครับ ไฟส่องสว่างยังติดครบ ช่วงล่างแน่น สีสวยขับทางไกลสบาย เล่มเอกสารครบ 78,000 บาทครับ คุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย คันหน้าบางๆครับห้องเครื่องเดิมๆ บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก ซอกมุมเดิมๆครับ รอยพับยังอยู่ครบ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ